โอเคแล้วครับผมก็ต้องขอสวัสดีชาว ARK ทุกคนกันเลยนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Sycose Channel นะครับกับผมโอเคก็วันนี้มาเล่น arksurvivalevolved กันอีกแล้วนะครับคุณผู้ชมนะซึ่งหลังจากที่เรานะครับได้ทำชุดระดับอัลฟาไปนะครับก็โหดอยู่นะ เนี่ยของก็เหลืออยู่เลือดอัลฟาอะไรเงี้ยเดี๋ยวเราลองเอาไปอัพดูไหม ลองไปอัพดูมันใช้อะไรบ้างนะชุดอัลฟา ผมว่าจะพาไปจับพวกสัตว์อัลฟานะ kibble ก็ค่อยว่ากันอีกที จะลองอัพเป็น ถุงมือแล้วกันเพราะว่ามันค่อนข้างจะ ดีนะครับ ดีตรงไหนวะ โอเค นะครับของที่ใช้ครับมันอัพในนี้ได้เหรอ อัพได้ไหมเฮ้ยอัพได้ โอ้โหคุณผู้ชม โอ้โหโคตรโหด ดูดิ เฮ้ยโคตรโหดเลยว่ะคุณผู้ชมเอาดี เฮ้ยเกินไปแล้วเกินไปแล้วอัพได้อัพได้ เดี๋ยวอัพหมวกดีกว่าต่อไปเนี่ย โอเค เฮ้ยโหดโหดโหดเอาดีโหดนะเนี่ยโหดโหดมากโหดมาก ปึ๊บ อัพได้นะ โอเคมันต้องใช้เลือดอัลฟานะครับ แค่นี้ก็โหดแล้วแค่นี้ก็เหลือแล้วคุณผู้ชมเอาดี ใส่เข้าไปเลยแล้วกันกดตัว E นะครับ อันนี้ค่าอมอที่200นะครับดูความทนทานนะโคตรเยอะนะคุณผู้ชมนะ นี่นะครับเปิดดูค่าความทนทานนะครับจากเดิมมันก็อยู่ที่ 1,200 นะครับอันนี้มันขึ้นไปที่ 3,000 กว่านะครับซึ่งชุดเกราะธรรมดาทำไม่ได้ โอเคเหล็กที่เราเผาไว้ว่าไง ก็ได้อยู่ได้อยู่ สำหรับอัลฟานะครับเดี๋ยวไปดูที่ kibble ก่อนว่ามันทำยังไง โอเคเดี๋ยวเราจะไปดูที่ นี่ครับเขียนว่าอัลฟาเลยแล้วกันเอา อัลฟานะครับ โอเค kibble อยู่ที่ นี่นะครับต้องใช้อะไรบ้างทำไมมันใช้เยอะจังวะเนี่ย Primal Smithy อ๋อ โอเค ผมว่าถ้าเราจะไปจับจริง EP นี้ต้องเสกก่อนนะครับผู้ชมนะอุปกรณ์ซึ่งมันต้องใช้ไข่ของพวกอะไรต่างๆนะครับ เดี๋ยวผมขอเสกนะ EP นี้นะจะไปจับอัลฟากันก่อน ซึ่งตอนนี้ยังไม่สามารถทำได้นะครับ อัลฟานะครับ alpha kibble เนาะต้องขออภัยจริงๆนะมันจำเป็นนะครับผู้ชมนะโอเคเอาไปสัก2อันก่อนแล้วกันเนาะโอเค กดคลิกไปเลย เรียบร้อยได้มากี่อันวะเนี่ย โอ้ได้10อัน เยอะมาก ต้องขออภัยจริงๆคุณผู้ชม kibble ไม่รู้ว่ามันใช้เยอะหรือใช้น้อยไงต้องเสกมาเยอะหน่อยนะครับ โอเคสำหรับปืนนะครับต้องอัพแล้วต้องอัพแล้ว ผมรู้สึกว่าปืนแค่นี้มันยิงไม่ได้หรอกแต่ว่าอะไรต่างๆเราก็ยังทำไม่เสร็จเนาะ โอเคเขาเอาเครื่องอัพ smithy เลยคุณผู้ชม โอเคใส่เข้าไป ต้องการประมาณเท่าไหร่ ขาดหนังเนาะหนังยังไม่พอครับ หนังแล้วก็ไม้เนาะครับ หนังแล้วก็ไม้โอเคเราไปฟาร์มข้างล่างนะครับคุณผู้ชมนะ โอเค โอ้โหโล่งเลยทีเนี้ย อ่ะปึ๊บปึ๊บโอ้โหเลือดลด เจ็บมากเจ็บมาก โอเคท้องฟ้ากลับมาเป็นสีเหมือนเดิมแล้วนะครับคุณผู้ชมนะแต่ก่อนมันไม่เป็นสีนี้นะ ถ้าผมรู้ว่ามันมีพวก แบบ ไทรเซราทอปอยู่แถวนี้นะผมไม่ไปจับไกลแน่เลยนะครับคุณผู้ชมเห็นไหมตรงนี้มันมีไทรเซราทอปเอ้ยไม่ใช่ไทรเซราทอปนี่หว่าเป็นพาชีเนาะอันนี้พาชีเลยโน โอเคได้มาเยอะแล้วนะครับคุณผู้ชมวิ่งขึ้นไปเลยแล้วกัน ฝากกดไลค์ให้ผมด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจนะครับคุณผู้ชมนะโอเค มา EP นี้ไปจับอัลฟาอัลฟาอะไรนะเขาเรียกว่า อัลฟา อัลฟาอะไรวะเดี๋ยวเดี๋ยวแล้วก็ alphagriffin โอเค ใส่เข้าไป ต้องการมาอีก โอเค โอ้โหทำไม damage เบาจังเลยวะทั้งสีฟ้าเนี่ย อันนี้เก็บไว้แล้วกัน โอเคตัวนี้เก็บไว้เก็บไว้แล้วก็ อันนี้เป็น เขาเรียกว่า soul trap เนาะโอเค soul trap โอเคโอเค ชุดอัลฟาก็โหดนะอันนี้ค่า armor ก็น้อยนะน้อยอยู่ แต่ว่าอันนี้ก็ถือว่าเยอะแล้วค่า durability มันก็เยอะ โอเคเดี๋ยวเราทำการ craft ตัวนี้ไว้เลยนะครับ ไม่ craft ไว้เลยสิต้อง craft แล้วเพราะว่ามันจำเป็นต้องใช้นะครับ ใช้ในการเขาเรียกว่าทำกระสุนนะครับ ถ้าเราไม่ craft มันไม่สามารถทำกระสุนได้ โอเค สักประมาณ สูงสุดเลยได้ไหม สูงสุดเอาสัก3เอา400ไป ทีนี้นะครับกระสุนเราสามารถ craft ได้ใน smithy นะครับ เดี๋ยวเดี๋ยว โอเคอันนี้มีอยู่100กว่าชิ้นนะครับซึ่งผมว่าน่าจะทำกระสุนได้อยู่ ระดับอัลฟาเราน่าจะจับได้นะครับเพราะว่ามันยังไม่สูงเกินไปนะครับคุณผู้ชมนะยังพอที่จะเล่นได้อยู่แต่ว่าระดับ apex ค่อยว่ากันใน EP ใหม่เรื่อยๆไปนะครับคุณผู้ชมนะ อ่ะโอเค กระสุน เหล็กเราหมดยังวะ ต้องรีบทำไว้ละ อ่ะ โอเคทำการเอาใส่เข้าไปเลย ทำการ craft มาทั้งหมดเลยได้ประมาณ10กว่านัดนะครับ16นัดเราก็ทำการ craft ตัวนี้ไปเลยนะครับ ค่อนข้างจะเปลืองหน่อย โอเคเอามา เรียบร้อย ใส่เข้าไปเลย จะได้ craft รวดเร็วหน่อย ทำการนะครับกระสุนเอามายังเอามาแล้วนะครับใส่ที่ปืนเลย ปึ๊บ โอเคเดี๋ยวเราไปลองกับตัวไหนดี หาตัวลองต้องหาตัวเลเวลเยอะๆนะครับผู้ชมนะโอเคเปิดเอาซ่อม spy card ก่อน เอาละซอตัวนี้เวลไหนเอ่ย15นะครับค่าสลบน้อยมาก โอ้ยเจ็บเจ็บเจ็บคุณผู้ชม ไอ้นี่หลายทีแล้วมันยังไม่ได้ทำอะไรให้เราเลยนะครับคุณผู้ชมนะไปทำร้ายมันก่อนแล้วโอ้โหทำแบบนี้ได้ไงครับเพ่ เดี๋ยวไปหาตัวที่มันโอ้แสงสะท้อนมันสวยมากเลยนะจุดอัลฟานะดูดิ นี่คือการทดลอง อุ้ย 3,000 ทีเดียวร่วง มันทดลองไม่ได้ว่ะอันนี้มันยังน้อยไปอ่ะเข้าใจไหม ไอ้นั่นผมก็ไม่กล้าเล่นด้วยผมหนีดีกว่า โอเคขุดเก็บไว้ แต่ว่าผมว่ามันน่าจะประมาณ 5,000 ได้นะครับผู้ชมนะ ดอกหนึ่งอะ น่าจะแรงเอาเรื่องอยู่ เพราะว่าทดลองแล้วมันก็โหดจริง เดี๋ยวขุดเหล็กขึ้นไปนะครับไว้เผาเนี่ยครับผู้ชม เผาไว้รอเราไปจับสัตว์มาก็น่าจะได้ ใช้เลย ปึ๊บปึ๊บ โอเค200กว่าชิ้น น้อยจังวะ โอเค จับ alphagriffin เนาะ วันเนี้ย ยังไงตัวพวกนี้ก็จับได้นะเดี๋ยวผมไปลองกับไอ้พวกบอนโตรดีกว่าเนาะ ถ้าสรุปมันจะได้เยอะๆมาลองกับสัตว์ตัวเล็กๆแบบนี้มันไม่ได้หรอกคุณผู้ชม โอเคครับไปเลย30ชิ้นก็ได้ประมาณ60นัดเพราะว่ามันคูณ2นะครับ ไม่เหมือนอาร์คโมบายครับได้ทีเป็น10อันอะ โอ้ไรบูมสว่างจ้าเลยคุณผู้ชม ตัวนี้เวลไหน ลองได้ไหม ค่าสรุป 7,000 เนาะน่าลองอยู่นะถึงเวลน้อยแต่ค่าสรุปต้อง 7,000 นะ ถือว่าเยอะอยู่ลองดีกว่า ตัวอะไรวะเนี่ยไอ้หนูไอ้หนู เอ้ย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  แน่จริงก็มาแน่จริงก็มาเราไปเจอกับตัวอะไรวะเนี่ย ล่วงไปเด้เอ้ยอะไรวะเนี่ยอะไรวะเนี่ยฮะ โลดิปโลดิปโลดิปโลโอเค ลองเลยแล้วกันนะครับดอกละ 7,000 จะถึงไหม ปึ๊บปึ๊บ อุ้ย 4,000 5,000 6,000 6,000 ถึงไหม ดอกละ 6,000 ประมาณเราดอกละ 6,000 กว่านะครับ 6,100 6,200 นะครับคุณผู้ชมนะถือว่าแรงใช้ได้ เดี๋ยวผมไปทำเตียงนอนไว้บ้านก่อนดีกว่ายังไม่ทำเตียงนอนเลย ตั้งแต่เล่นมาเนี่ยโอ้ยแรงอยู่เอาเรื่องอยู่เดี๋ยวมีโอกาสได้ทำปืนใหม่ผมจะทำสักประมาณ damage 500 600ปืนนี้ damage เบา ผมว่าน่าจะไปถึง 7,000 ได้นะครับดอกละ 7,000 ถ้าจับตัวค่าสรุปเป็นล้านนี่น่าจะแบบยากนะครับ โอเคทำการทำเตียงนอนกันก่อน ขาดไฟเบอร์แล้วก็ไม้ โอ้โหงานหยาบอีกแล้วปึ๊บปึ๊บปึ๊บ เอามาเอาไฟเบอร์มาขุดไปเยอะๆเลยเพราะว่าเผื่อได้ใช้ นี่ครับ นี่ขุดไป ขุดไป ขุดไปเลยโอเค เตรียมพร้อมเตรียมพร้อม ไม้นะครับ โอ้โหโอ้โหร่วง ไอเราก็ชอบร่วงซะด้วยนะครับ โอเค ตรงนี้ก็ไม่เคยมาอยู่นะครับบนภูเขานี้นะเป็นการมาสร้างบ้านบนภูเขานี้ครั้งแรกนะครับ มันก็ไม่ได้เชิงเป็นบ้านหรอกว่า มันเล็ก อนาคตเดี๋ยวอัพเป็นเหล็กนะครับผู้ชมนะจะได้ป้องกัน damage อะไรได้แรงๆเลยนะครับผู้ชม เตียงนึงมันจะเกิดได้ทีนึงเนาะแล้วก็มันจะมี cooldown นะครับผู้ชมนะซึ่งมันก็ต้องใช้เวลาในการ รอนิดนึงโอเค เหล็กนะครับทำการเอาไปเผาก่อน แยกไปสัก4เตาเพราะว่ามันมีอยู่ 2,000 ชิ้นก็น่าจะได้เตาละ500กว่าอันนะครับผู้ชมนะ ปึ๊บ โอ้โห โอเคใส่เข้าไป โอเคใส่เข้าไป พอหรือยังเอ่ยกระสุนนะ อัพได้48นัดนะครับผมว่าน่าจะจับได้แล้วผมคิดว่านะ เดี๋ยวผมขอคิดเลขก่อนแป๊บนึงเข้าเครื่องคิดเลขในโทรศัพท์ก่อน ประมาณมันมีอยู่ประมาณ60กว่านัดนะครับ60คูณกับ 6,000 นะครับประมาณ60ดอกละ 6,000 ก็ได้ประมาณ 300,000 โอ้โหจับเอเปกได้เลยนะครับคุณผู้ชมนะ โอเคเอาเป็นว่าเดี๋ยวเราจับอัลฟา EP นี้เลยจับได้แน่นอนครับคุณผู้ชม 100% แล้วเราก็ต้องทำกับดักไอ้นี่มานะครับซึ่งเป็นตัวนี้ gateway gate wall อะไรสักอย่างเนี่ยอันนี้ประตูนะครับเอา2อัน ไว้ปิดนะครับผู้ชมนะแล้วก็อันนี้ ต้องใช้แทสนะครับ อันนี้ครับไปอย่างต่ำ5อัน โอ้โหพอดีเป๊ะๆเลยอะไรมันจะพอดีขนาดนี้แต่ว่ามันขาดไม้นะตอนนี้นะ ไม้เราค่อนข้างน้อยอยู่เดี๋ยวเรามาเอาในนี้แล้วกัน ผมจะเผื่อไป ถ้าไม่เผื่อไปได้เดี๋ยวมันไม่พอไปสัก7อันนะครับ โอเคประมาณนี้พอละ ไม่เอาไว้ในตัวนี่แหละ เผื่อได้ใช้ในอนาคตไก่ก็ขันปีแล้วเนี่ย ตัวนี้ครับนอน โอเค <laughs> นอนทำไมวะ ปึ๊บ ทำกระสุนไว้นะครับ โอเคไป let's go let's go จับอัลฟานะครับคุณผู้ชมนะ โอเคกดตัว C นะมันจะเป็นการหมุนนะครับเป็นการใช้ skill สักอย่างเหมือนผมเห็นอัลฟาแถวนี้นะตัวหนึ่งนะจำไม่ผิดไม่ใช่อัลฟาแรปเตอร์นะนี่เนี่ยไอเนี่ยตัวเนี้ย เวล107เอง ได้อัลฟาได้ของอัลฟาฟรีด้วย โอ้โหคุณผู้ชมไอ้นี่มันเลือดเยอะนะเนี่ยโหดมากด้วย ไอ้ตัวนี้มันก็เกิดไปแบบมั่วเลยนะไปทั่วไอ้ตัวนี้นะมันก็เกิดไปทั่วนะครับ เราหาเจอตรงไหนก็ฟาร์มได้ตรงนั้นเลยนะครับลักษณะก็ตัวแดงๆแบบนี้แหละนะคุณผู้ชมนะ หาง่ายๆนะครับสำหรับของอัลฟาที่ drop ก็จะมีตัวประมาณนี้เห็นไหม หาง่ายๆเลย อัลฟา โอเค griffin นะครับคุณผู้ชมนะอัพมาก็จะอัพ stat หน่อยให้มันโหดๆหน่อย ตรงนี้มีสัตว์ไหม มีไอ้เต่านะครับเต่าเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาก็รีบไปจับเลยแล้วกันภูเขานี้ไหมโอ้ภูเขานี้มีกีก้านะครับใจเย็นๆ ก็อัลฟาบาชิโอซอรัสนะคุณผู้ชมนะเป็นสัตว์ mod นะครับคุณผู้ชม ก็น่าสนใจนะ ไว้ฟาร์มพวกเบอร์รี่ไหมสัตว์พวกนี้น่าจะฟาร์มเบอร์รี่ผมคิดว่าบาซิโอซอรัสนะคุณผู้ชมนะอันนี้ก็มีอัลฟาแล้วก็ระดับเรบิตนะครับคุณผู้ชมนะ อัลฟาก็อันนี้มันเวลเยอะนะครับค่าสรุป200,000ได้เลยนะครับ ก็เลือดประมาณ 70,000 ถือว่าเลือดน้อยนะ บาซิโอซอรัสโอ้ไอ้นี่มันก็ฆ่ากันยังไม่ตายเลยคุณผู้ชม มานี่หน่อยไอเทค ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ ปึ๊บ ปึ๊บโอเค ทีนี้ก็ทำการกดไปที่ตัว V ก็ได้นะครับตัว V หรือตัว I ก็ได้นะครับแล้วแต่สะดวกแต่ว่าตัวนี้มันจะใกล้มือดี โอเคตัวนี้มาแล้วก็ตัวนี้ ทีนี้วิธีการวางนะครับกับดักก็ไปที่เลขอะไรวะเลข7เลข5 1นะครับ แล้วก็ วิธีการทำกดตัว K ก็ได้ปึ๊บ อ่ะ เราจะไม่ใกล้ชิดกันเกินไปนะครับเอาให้นกออกมาได้เนี่ยประมาณนี้ อ่ะออกมาประมาณนึงอ่ะให้กริฟฟินเข้าไปได้อ่ะเข้าใจไหม พอแล้วพอแล้วเอาทำไมเยอะจังวะ ผมว่าคิดว่าประมาณนี้นะครับน่าจะใช้ ล็อกกริฟฟินได้นะครับล็อกอะไรไม่ใช่เพลงล็อกอันนี้ไปที่เลข6นะครับประตูใส่เข้าไปเลยประตูอะไรก็ได้ ปึ๊บนะครับทำการ เปิดไว้นะครับคุณผู้ชมนะ โอเคทีนี้ต้องไปเคลียร์พวกนั้นออกก่อนวะ มันทำไมบวกกันไม่เลิกวะ เดี๋ยวค่อยๆครับนี่แหละมากริฟฟินมา โอ้ยโอ้ยตาแดงด้วย เข้าได้ไหมวะ เอ้ยคุณผู้ชมมันค่ำด้วยเนี่ยเฮ้ยตัวใหญ่นะเนี่ย ใหญ่กว่ากริฟฟินธรรมดาเลยวะ เฮ้ยแต่ว่าเข้าได้เข้าได้อึ๊บอึ๊บอึ๊บ อึ๊บ รอไปตรงนี้ โอ้โห น่าดู ปิดดิเรียบร้อยคุณผู้ชมเป็นไงล่ะ โดนไปแล้วคุณผู้ชมนี่นะครับค่าสลบ 50,000 ชิวๆไม่กี่ลูกก็น็อกแล้วครับคุณผู้ชม มาผมจะมาบอกวิธีการจับแล้วเรียบร้อยล็อกได้ปุ๊บก็ยิงไปที่หัวเลย เห็นไหม ยิงไปที่หัว กลัวมันจะกัดประตูพังนะครับมันก็นานอยู่แล้วก็รีบๆยิงนะครับผู้ชมนะ โอเค ถ้าผมทำ kibble เป็นนะผมไม่เสกแน่นอน เดี๋ยวต้องหาวิธีการทำก่อน ไม่น่าทำยากหรอกแต่ว่า ค่อยๆทำไป อุ้ยอุ้ย พังไหมเนี่ย ไม่น่าพังหรอกมั้ง มันน่าจะร่วงก่อนอยู่ เฮ้ยมันเป็นอะไรวะผู้ชม พลังวิเศษเหรอ โอ้ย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 อย่าเขย่าลูก รีบน็อกไปไม่ต้องพูดมาก โอ้โห โอ้โหคิดว่าเท่เหรอ โอเค ประตูเป็นไง โอ้โหไม่ลดสักเอื้อกครับตีหินไม่เข้าสรุป อันนี้ตีเข้าไหมอันนี้ตีเข้านะประตูไม้นะแต่ว่าถ้าเป็นประตูหินตีไม่เข้า โอเคประมาณนี้ ไม่เอา appetizer มานะผู้ชมนะ ทำยังไงทีเนี้ยอันนี้คือยาอะไรวะ กดตัว E แล้วกัน อ่ะ เทม50นะครับแล้วก็เอาคีเบิลเข้าไปโอ้โหเรียบร้อยนะครับ น้องอัลฟาของเรานะครับโอเค เอ้ยอะไรวะ จะมากินแบบนี้ไม่ได้นะเอง โอเค ตัวนี้ก็โหดนะครับเลือด 40,000 เลยโอเคนะครับมาก็มาอยู่กับกริฟฟินกันอีกแล้วนะครับผู้ชมนะ โอ้โหเอาสุดเลยครับจังหวะนี้ร่อนครับโอ้โหโคตรโหดนะครับกดตัว C ด้วยนะเวลาร่อนนะให้ขึ้นไปที่สูงๆก่อนปุ๊บแบบเนี้ยแล้วก็ทำการ กดก็ได้ไม่กดก็ได้มั้ง โอ้โหยังโหด โอ้โหโคตรเท่นะครับ อ่ะมีการกดตัวอะไรอีกไหมกดตัว R คือเลยที่ขวาโอเคร่อนไปเลย เอเปกผมน่าจะยังไม่ตบเขาออกนะเพราะว่าเผื่อได้มาจับ ตัวนี้ครับเป็นตัวเอเปก เห็นไหม โอเค เปิดเลข9ก่อน เห็นไหม ตัวนี้ค่าสลบ300,000นะครับ เวลเยอะมากครับ เยอะกว่าตัวนี้เลย แต่ว่าผมยังไม่พร้อมที่จะจับไง ก็เลยต้องจับตัวนี้มาใช้ก่อน โอเค เดี๋ยวไปดูทาง สู้กับพวกนี้ก่อนดีกว่า ลองดู ลองดู มาดิ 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 พี่ชาย มาเลย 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 ผมจะไปหาอัลฟาตบนะครับ เอาเลเวล เอาเลือดอัลฟานะครับ เพื่อไปทำอัปเกรดชุดเกราะอัลฟาเรานะครับผู้ชมนะ อัปเกรดชุดเกราะก็ดีไปอย่างหนึ่งครับ ก็ทำให้เราถึกขึ้นอะไรเงี้ย แถวนี้มีอัลฟาไหม โอเค ขี่กริฟฟินแทนแล้วครับตอนนี้ ก็บินไม่เร็วมากแล้วก็ไม่ได้ช้ามากนะครับ เวลาจะจับกริฟฟินจริงๆก็ควร เฮ้ย โอ้โห เวล up ยังไม่สุดอีกเหรอ ผมจะ up ไปที่ damage นะครับ ให้มันแรงๆเลย 1,500 ไป โอเค 1,500 ก็พอได้ พอได้แล้วนะครับ โอเค มาดูที่ภูเขาลูกนี้กันนะครับ จะมี พวกโหดไหม ผมว่าตัวนี้น่าจะโหดนะ เดี๋ยวผมจะขุดเหล็กขุดอะไรไปด้วยกลับบ้าน โอเค เดี๋ยวผมจะทำการ ดูก่อนนะครับว่าตัวนี้ อ๋อ บอสลิงนะครับ เราต้องใช้ Artifact ก็คือแบบ of the Pack แล้วก็ Devourer แล้วก็อันนี้ Devourer น่าจะอยู่ในน้ำนะ อันนี้ of the Boot อีกตัวหนึ่งนะครับผู้ชมนะ โอเค ค่อยว่ากัน ผมไม่รู้ว่ามันจะหายังไง ผมก็ไม่เซียนในการลงถ้ำเท่าไหร่นะ แต่ว่าถ้ำเดิมๆเนี่ยผมลงได้ชิวๆเลย เพราะว่าผมยังไม่เคยลงไงเข้าใจไหม โอเค ขุดเหล็กไปนะครับสำหรับในการที่เราจะต้อง เอาไปเผานั่นเองคุณผู้ชม โอเค ขุดมา ขุดมา Devourer แล้วก็ The Boot The Bird อะไรก็ไม่รู้นะครับ โอเค of the Boot พอยัง พอยัง เดี๋ยวใกล้พอละ มันจะเต็มก่อน เต็มกระเป๋า ได้มาน่าจะเกือบหมื่นอ่ะ โอเค ผมว่าผมพอแล้วสำหรับเหล็กนะครับคุณผู้ชมนะพอแล้ว พอแล้ว เยอะเกิน เยอะเกินต้าน อันนี้เป็นหินธรรมดา โอเค มาดูกัน ได้เท่าไหร่ โอ้ เป็นหมื่นเลย ไม้ก็ต้องน่าจะขุดประมาณหลายพันอยู่ โอเค เดี๋ยวผมจะไปดูที่เกาะคาโน่อีกสักทีหนึ่งนะครับผู้ชมนะ เกาะคาโน่อยู่ไหนวะ โอ้ย ไม่ไปดีกว่าไกล ผมว่าจะมาดูสำรวจดูนะครับว่าตรงนี้มันมีอะไร อ๋อ มีพวกยูไทเรนัสอะไรต่างๆนะครับ แล้วก็มีเควสโซนะครับผู้ชมนะ สัตว์บินได้นะครับ ตัวโคตรใหญ่ครับ แบกน้ำหนักโคตรโหด แถวนี้ดูเหมือนจะยังไม่มีอะไรนะ เดี๋ยวค่อยว่ากัน กิฟฟินสายฟ้า ผมจะส่วนมากผมจะเป็นกิฟฟินนะ แล้วก็ อะไรนะ อินโดมินัสเล็กอะไรอะ โอเมก้า อินโดมินัสเล็กนะครับ โหดเลย อ่ะ อันนี้ก็สว่างไป โอเค โอเค เดี๋ยวไว้เจอกัน เดี๋ยวผมขอเคลียร์ออกก่อนแล้วกันลองดู มานี่ มานี่ เหมือนอยู่แถวบ้านมันมีอยู่นะ ผมเป็นตัวไฟนะผู้ชมนะ โหดจัดอะโหดจัดอะ อุ้ยเลือดเยอะซะด้วย วิธีจับก็น่าจะเหมือนกิฟฟินนี่แหละ แต่ว่าน่าจะล่อเข้ากรงยากอยู่ โอเค มา มาเลย เอ้ย เผาผมหมอ เผาผมหมอพี่ชาย เผาผมหมอ ลองฆ่าดูว่าจะได้อะไรนะ ได้เป็นอะไรเนี่ย element อะไรสักอย่างนี่แหละ เดี๋ยวผมดูก่อน เข้าตัวผมเหรอหรือเข้านกเข้านกเนาะ อ่ะก็ได้เป็นอะไรเนี่ยเป็นหนังนะครับหนังของ Elemental นะครับ High นะครับผู้ชมนะแล้วก็ปีกนกอะไรสักอย่างไฟ feather นะครับผู้ชมนะโอเคของก็น่าจะประมาณนี้ ซึ่งไม่ได้โหดอะไรมากมายเนาะ แต่ว่าน่าจะจับยากอยู่ มันขี่ไม่ได้อะใช่ไหม เฮ้ย ไอ้น้ำกิฟฟินอัลฟา ผู้ชมดูอันนั้นเป็นอัลฟานะผมว่าคิดว่าน่าจะระดับอัลฟา เห็นไหมโอ้ยเยอะเยอะกว่าตัวนี้อีกโอเคกลับบ้านก่อนนะครับคุณผู้ชมนะ หรือเราจะเคลียร์กับอัลฟาสักตัวเพราะว่าเราจับมาแล้วอ่ะผมสู้กับอัลฟาตัวนี้แล้วกัน มาดิ ก่อนจบคลิปเนี่ยผมขอสู้กับอัลฟาสักตัวหนึ่ง โอเคลงมานี่ ลงมาสู้ ลงมาสู้กันลงมาสู้กันไอ้น้องลงมาสู้กันอัลฟากับอัลฟานะครับ vs อัลฟา vs อัลฟาสีเดียวกันเลย นะครับ เอาดิได้เลือดอัลฟาด้วยนะครับตัวนี้ เอาอัพชุดเกราะพอดี ไม่สู้ก็ไม่ได้เพราะว่าเราจับมาแล้วเราจะไปจับทำไมบ่อยจังใช่ไหม คือเอาดิเอาดิเอาดิ เอาดิ โอ้โหเลือดได้ตั้งเยอะแต่ว่าหนังได้น้อยมาก มาดูก่อนของเราได้มาเมื่อกี้นะครับผู้ชมนะเป็นหนังอัลฟานะครับผู้ชมนะซึ่งได้น้อยนะครับหนังแล้วก็เลือดนะครับผู้ชมนะเลือดของอัลฟา ซึ่งมันได้น้อยเดี๋ยวเราทำการนะครับอ่ะอุ้ยทำไมมืดแบบนี้วะ โอเค ค่อยๆบินไปฝนจะตกไหม มืดขนาดนี้ฝนตกแน่เลย โอเค อ่ะ บ้านอยู่ไหนวะ นี่ตรงนี้ภูเขานะครับกลาง อะไรก็ไม่รู้โอเคกลับมาแล้วลูกรักทั้งสองตัวทั้งสามตัว มาละโอเคทำการเอานกผมออกมาก่อนเดี๋ยวเหงาเดี๋ยวเหงา นี่ครับอัพเหมือนกันนะเลเวลนะอัพไปที่ เลือดแล้วกันเนาะ อัพเลือดแล้วกันเพราะว่าเลือดน้อย โอเคทำการเก็บไว้ก่อน กิฟฟินก็ อัพเลือดมาเยอะนะเนี่ยเป็นแสนเลย damage ส่วนมากจะเน้นไปที่ damage ซะก่อนเพราะว่า ต้องเอาไปสู้ตัวโหดพวกนั้นมัน damage แรงกว่านี้อีกคุณผู้ชมผมบอกเลย โอเค แต่ว่ามันก็อาจจะโหดกว่าพวกเหนือกว่าพวกอัลฟาธรรมดานะคุณผู้ชมนะแต่ว่า ก็อัลฟาทั่วไปอ่ะสู้ไม่ได้แต่ว่าตัวพวกอื่นผมอาจจะสู้เขาไม่ได้นะตอนนี้เดี๋ยวผมขอเก็บของพวกปีกนกปีกอะไรไว้ก่อน ผมต้องไปขุดไม้มาเพิ่มแล้วเนี่ยโอ้อันนี้พออยู่1,800เลย ไอ้แป๊บเดียวเผาได้โคตรเยอะ โอเค กระสุนนะครับ narcotic ไม่พอ เราได้เท่าไหร่วะกระสุนเนี่ย กระสุนได้มาที่90นัดพอดีนะครับ narcotic เหรอผมขอฟาร์ม EP นี้เลยแล้วกันนะ ข้างล่างเป็นตัวอะไรเนี่ย อ๋อเทปานะครับทาเปเทปา ทาเปทาเปจาร่านะครับผู้ชมนะ ผมแบบ ชอบหลงนะตัวนี้มันแบบหลงลืมไปชื่อมันชอบเรียกสลับกันนะผู้ชมนะ แต่ว่าเวลาจำสัตว์ในนี้จำได้เยอะนะ เราเล่นบ่อยไงมันก็เลยจำได้ส่วนพวกเวลาเรียนนี่จำไม่ได้บอกเลย มันเป็นสูตรครับคุณผู้ชม โหดอยู่แล้ว เรื่องเกมจำไม่ลืม ส่วนเรื่องเรียนไม่ได้จำเลยนะครับผู้ชมนะ โอเค ล้อเล่นนะครับ ก็ควรจำนะครับ ไม่มีงูด้วย เกมนี้มีงูครับ โอเค พาชี พาชี พาชีตึงๆ ตัวนี้ฟาร์ม เฮ้ย อะไรวะ ฮะ อยากล่วงเหรอเรา เฮ้ย มันไม่ใช่คนธรรมดาน้องชาย อย่ามายุ่งกับเพ่ โอเค เนื้อเน่านะครับ เราก็มีมอดแล้วนะครับ ช่วยในการทำเนื้อเน่าได้โคตรจะเร็ว โอเค เรียบร้อย เดี๋ยวเราทำการไป เก็บของกันนะผู้ชมนะ ทำอะไรมันเสร็จสิ้น โอ้โห ไม่น่าตีโดนเลยเมื่อกี้ฮะ ร่วงเลย เกือบตายด้วยซ้ำ ทำไงดี โอเค ไปว่ากัน EP หน้าเดี๋ยวผมพาจับสัตว์ที่ฟาร์มเบอร์รี่ดีๆเนาะ โอเค ช่วงนี้มันต้องหาจับสัตว์ที่ฟาร์มดีๆหน่อย แบ่งครึ่งเลยนะครับ เบอร์รี่ดำ half โอเค ใส่เข้าไป โอเค อันนี้ได้ไหม อันนี้ได้ 85 อันเหมือนกัน น่าจะสุดแล้วนะ ประมาณนี้แหละ เพราะว่ามันใช้ เนื้อเบอร์รี่ค่อนข้างเยอะ เนื้อเบอร์รี่ เนื้อเน่า โอเค นะครับ เลือด อันนี้ก็ใส่เข้าไป เดี๋ยวเอาชุดเกราะมาอัพกันนะครับคุณผู้ชมนะ ยังไม่มีอะไรถึงสีฟ้าเลยนะ โอเค ทำการอัพชุดเกราะก่อนนะครับคุณผู้ชมนะ โอเค ใส่เข้าไปเลย เดี๋ยว มันต้องใช้เหล็กด้วย เหล็กมี 500 กว่าชิ้น น่าจะเพียงพอแหละ เพราะว่ามันไม่น่าใช้เยอะอะไรมากมาย ปึ๊บ 700 นะครับ ประมาณนี้ก่อน ใช้ของเปลืองไม่ได้ ช่วงนี้เศรษฐกิจไม่ค่อยดี โอเค จะพอไหมวะ อะไรอีก เศรษฐกิจยังไม่ดี ขออัพแค่นี้ก่อน หนังไม่พอ จบกัน ค่อยว่ากัน ค่อยอัพ ใส่ชุดเกราะไว้ก่อน ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ โอเค เรียบร้อย เอาเป็นว่านะครับ สำหรับ EP นี้น่าจะประมาณนี้กันก่อนนะครับ ไว้เจอกัน EP หน้านะครับ ก็ฝากกดไลค์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปของผมด้วยนะครับ ก็ฝากคอมเมนต์ด้วยนะครับ เผื่อมีอะไรตักเตือนกันนะครับ สำหรับคลิปนี้ขอบคุณครับ